สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุคูสุคนมื้อนี้กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายฝนสาวภูไทมื้อนี้กะเปิดคลิปมาก็อยู่ไฮ่อยู่นาเนาะทุกคนเนาะ อยู่แล้วก็อยู่กับอีแม่นำ นี่ เห็นหยังบ่ทุกคน อันนี้เฮ็ดหยังแม่นี่นะ หยิบผ้ายางไว้กองข้าว เออ เกี่ยวข้าวแล้วก็หยิบใส่นี่บ่ อ้า มื้ออื่นมื้อฮือก็เกี่ยวข้าวแล้วทุกคน ข้าวเหลือเฮือแล้วจังได๋ก็พาทุกคนไปเบิ่ง ไปเบิ่งก่อนจังมาหยิบกระเป๋าเนาะ ไปเบิ่งก่อนจังมาหยิบกระเป๋า นี่ทุกคน เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งข้าวเฮาเนาะ อัปเดตข้าวว่าเป็นจั่งใด ตอนนั้นนะมานะ มันมีบ่อนสุกบ่อนหนึ่ง แล้วก็บ่อนเขียวก็หลายเติบนะแม่ อันนี้สุก สิสุกเบิดบ่จัก หรือบ่อนหนึ่งบ่
ไปเบิ่งก่อนเนาะ เต็มหมดข้างหน้า
สิสุกเบิดแล้วทุกคนนะ แนมไปนะพู้น ว้าว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งก่อนทุกคน แล้วจังมาหยิบกระเป๋าซอยอีแม่ ทุกคนนี่ เฮาก็สิพาไปเบิ่ง แต่ว่าก่อนสิไปเบิ่งข้าวนี่ ไปมาหุงกันบ่ เออ รอเบิ่งข้าวไปนำ ปนแล้ว อ้อแล้ว ย่านแต่ใกล้ อ้อ อ้อ แม่ฝรั่ง อ้อแม่ อ๋อ ทุกคนเบิ่งข้าวนะ โอ้ สวยงามมากเลย ก็คืออยู่ทุกคน ก็ได้เกี่ยวแล้ว ว้าว ป้าตัว แนมไปไกลๆ ก็งามกระดอก ทุกคน สายฝนสิไปเอามาหุงเนาะ ผักก็เต็มอยู่ อ๋อ ผักบุรพาเนาะเต็มอยู่ทุกคน แถวนี้นะมีแต่ผัก เฮาสิไปเบิ่ง เฮาสิไปโพไปเอามาหุงที่สวนทุกคน มาหุงกันหลายหลายหลายแฮงอะลิ ข้าว แต่ว่าข้าวแถวนี้มันบ่งามปานใดทุกคน อันนี้สากะดำเรียบ อันนี้สากะดำแล้วนี่ อันนี้นะ ป้าลมก็เย็นวอยๆ ทุกคนเลย คักคักคักอะลีได๋ ผักสะแงงก็เต็มอยู่ มาหน้า มาไฮ่มานาแล้วมีคอนเทนต์แน่ทุกคนเลย กินส้มมะขามบ่ หรือว่ากินอันนี้บ่ ซี้นเป็ด มีให้ไป บ่ สิแบบมาคุง ทุกคนละกัน เออ ทุกคน วันนี้แล้วก็เฮาก็สิไปเอามาหุงละ เอ้ย เฮาเอิ้นกินทุกคน เอามาหุงมาอ่ะ มา ลูกซุปบ่ให้เอามาน้อยๆ บ่คือว่า จักว่าเขาใส่ในเมื่อกี้นี้นะ อีแม่ให้ไปสะป่า ภาษาป่ามันหนองบางใหญ่ๆ หนึ่งทุกคน โอ้ย สิบ้าตาย เออ บ่แม่นหนองใหญ่ แต่ว่าแบบ น้ำมันยังได้แห้งค่ะ คันน้ำแห้งแล้วเขาจังอันนี้ทุกคน นี่นะต้นมะฮุ่งนี่ อ๋อ นี่ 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 เอามาหน่อยวะ อันนั้นทุกคน นี่ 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 โอ้ย เอามาอันนี้ก่อนนะ เอาตัวมันอันนี้เลย ตัวมันน้อยนี่ ได้แล้วนี่ อู้ อย่างมะฮุ่งก็อยากแป๊บๆ อยู่ สบายตาย นี่ทุกคน เห็นบ่ หน่วยบางอย่างหนึ่ง แต่ลุงสูบอกให้เอาหน่วยใหญ่ เขาก็เลยเอาหน่วยสุดทุกคน อันนี้น้อยสุดเลยได้นี่ <laughs> ไป เฮาสิไปตำแล้วก็ตำเลย มีผ้ายางให้แม่อยู่ผู้เดียวแหละ ตำมะฮุ่งสู่เอ้ยกินเอา ทุกคน ไปตำมะฮุ่งกันเลย ย่างมือนำทุกคนนะ ย่างมือแล้วก็แบบ เลาะเบิ่งท่งไฮ่ท่งนาเบิ่งนำกันทุกคน มาหญ้าก็หลายๆ ทุกคนเลย มื้อมื้อเลยก็เกี่ยวข้าวแหละจะบ้าตาย วาย เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกัน จะเทคอนเทนต์อย่างจะได้ในการนึ่งข้าวทุกคนเลย เสียดายบ่ได้นึ่งข้าว แล้วก็มากินกับตำ ไปหาเก็บผักนำ มันมีผักอย่างไรวะ หาเก็บผักแล้วก็มากลับ โอ้ย สิ้นก็สิหลุด ไม่อยากเต็มเบิดจริงอีเมะเนี่ย อุ้ย ผักบัวละพาก็มีคนกัน ก็จะไปหาเก็บ ตัดภาพไปตอนกำลังตำทุกคน อันนี้ เตาะทุกคน ตัดเตาะไว้มัดข้าว สิเกี่ยวข้าวเลยอันนี้นะ นี่เราจะเก็บเอาผักอันนี้ ผักข้าวทอง สายฝนมักแฮง มักกินแฮงผักข้าวทองเนี่ยทุกคน โคตรอันนี้เลย นี่ บะ อันนี้ลูก ไป เก็บไว้ บ่ตำดีกว่าทุกคน ตอนนี้ตำมื้อแลง ไว้ตำมื้อแลงดีกว่า ไปตำกินข้าวอยู่ พอดีข้าวหรือข้าวสิตำกินข้าว โอ้ย ฝรั่งเอ้ย มาซ้อนะ อย่ามายุ่ง ดอก มีแต่อย่าซ้อฝรั่งทุกคน มีเจ้าสิมานี่ไปดื้อ โอ้ย ซ้อ แต่ผักอีตู่กับบุรพาทุกคน ทางฝั่งบุรพา งามๆ เอ๊ะ อย่าไป พอแล้วทุกคน บ่ต้องเอาหลาย เขาบ่กิน เขาบ่มากิน อันนี้ นี่ก็แม่นผักโหระพา แต่ว่าช่วงนี้บ่งามทุกคน ป้ามากินผักโหระพาหลายแล้ว ปลูก ทุกคน ปลูกบักหลายๆ ปลูกขายนำ สิพาไปเบิ่งถั่วเงาะทุกคน เก็บมาหน่อยนึง ก็เก็บไว้กันก็มีอยู่ เอ๊ะ กินบ้านนี่ดื้อแฮงอีหลี พอแล้วทุกคน เอาส่ำนี้ก็พอแล้ว แล้วเราก็ไปพาทุกคนไปเบิ่งถั่วเงาะก่อน มันมีพาทัวร์ ต่อไปสิเฮ็ดคลิป ถ้าเบิ่ง ถ้าไปติดตามกัน วันนี้ทุกคน โอ้ย วันนี้มาเบิ่งถั่วเงาะหลายทิศเลย มาเบิ่งกันว่าสิเป็นอะไร ใหญ่บ่ หรือว่าถั่วเงาะปลูก ขายได้แล้วทุกคน ตลาด ขาย 15 แล้วก็ 60 67 ตัวที่ทุกคน ถั่วเงาะแซ่บๆ ปลูกเอง อุ้ย อุ้ย ยังหลายถังก็ต้อง เอ้ย นี่มันมายังไง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 เยอะมาก โอ้ยนี่ทุกคน มา อันมาอันนี้นะเฮาบ่ได้เอาซ้ำเนาะทุกคนเพราะเฮามีมานี้แล้วมานี้คือสิเป็นตาแซ่บก่อน มันเป็นสีเหลืองมันเฮิม มานี้ดีกว่าเนาะแม่ ว่าสิหยิบอันผ้ายางในอีแม่ก็บ่ได้หยิบดอกเฮ็ดกินก่อน หิวแฮง เรื่องกินต้องมาก่อนนะคะ อ่ะ พ่ออยู่บ่ตามหลายคนได้นี่พอดีเนาะ พูดเลยนะ เออมื้ออื่นอีเมสิใส่สโลมทุกคนแล้วสิว่าแบบเบิ่งอีเม ตำมะฮุ่งจ้า อยู่ไหอยู่หน้าคือเก่าจ้า แม่ที่ตังให้บ่แม่ จากเคยแดนตอนที่หลายเฮ้ยแม่จากให้ทุกคนบางเขาลองจากมันก็จังหน่อย จากหน่อยนึงนี่กินแม่กับบ้าวแล้วตอนน้อยเอาตอนใหญ่ตอนน้อยก็ได้ แต่ก็บ่งาม มัน มาเฮิมแน่นอันมาน่าจะบ่พูดเฮิมหรือบ่ ลูกๆไปซะซะ
มันคือเล็กเบิ่งกับตาอยู่กูใส่เลย กูโก้ตาหาแม่ มันง่ายกว่าเธอ ว่ากับกูจะชอบมันนอนแล้ว ไปเรื่องนี้เลยแล้วก็
ถ่ายคลิปอยู่จ้ายายไก่งองก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย ขายตัวเท่าแม่ซ้ำนี้นะ มา ป้าตัวซ้ำนี้300,000โลยแล้วทุกคนเอ้ย
หามีแล้วแล้วจะหาแสน
เออมันพูดตัว500,000ซ้ำนี้ยัง300,000เลย เออสิพากัน แม่จักดูเฮาสิแปะมะนาวนี่ จักเธอเด้ แม่จักให้ทุกคนเอ้ยจักเอ็ดก่อนมันขี้ลาย แม่แสบโซ่ โอ้ต่ำนี้ก็สิเป็น โอ้ยทุกคนเลย เฮานี่มีหน้าที่นั่งเบิ่งเฮานะ
ไปนะแม่ไปไอ้ตำแก้วค่ะ
ตำน้อยจังตำ มากระถินก็มีบ่แม่
ว่าไอ้แค่โกก็แม่นะว่าเขาเป็นแก่ก็มีปะเนาะแม่ เอาไปนะโหเอามองไป เขาเป็นแก่ก็หลายโกไปตื้มเบิ้ง
เบิ่งหันนะก็ใส่กล้องปลาก่อนจังหน่อยปลาก่อนจังหน่อยเบิ่ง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 สิเว้าเนี่ย
มันก็เบิ่งไม่แล้ว
ยามมานี่ยามมา
ว้าวโอเคบ่
ยามมาทุกคน
อืม
นะก่อนสิต่ำกันสิมาสัมภาษณ์ยายเราก่อนนะว่ายายเราอายุเท่าไหร่ บ่ไอแม่ซื้อหยัง
คือไม่จุก
ซื้อแม่ซุกบ่แม่ซื้อแม่ซุกก็ซื้อลุงซุก ซื้อแท้ๆน่ะ
แม่เนี่ยมา
ซื้อแม่แนวมากนะทุกคนเนาะ
สินไฟว่อง
สินพาลีบอกหักไม่นามสกุลความปฏิธรรมนามสกุลถามจะซื้อ <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นเลยค่ะทุกคน แม่เขาก็อายุหลายแล้วทุกคนเนาะ เขากัน
65 66
ใส่แต่แม่ รักสันไหม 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 ฮะ รักบ่ รักหรือบ่รัก แสดงว่าแม่น่ะบ่ได้ห่างเขาเลยทุกคน ที่เริ่มมากระถิ่นเนี่ยอยู่บ่เริ่มบ่
โกกคนเดียวเห็นแม่นอ่ะแม่นเงาๆเห็น
มันสูงนะปะจ้าแม่
ถูกทำไมแม่นนะถึงนะก็แม่นบักแค่ให้ไปเอา อาชีพไปใช่เหรอเนี่ยปะ
อยู่โซนไก่งง
อืม
ตามมากระดิ่งก่อนทุกคน
เอามาสั่งไปอยู่จักแล้ว
คนเขาได้ไปเอามะนาวมาเลยแต่ว่าเขายังมากระถิ่นแต่ว่าโคตรสูงเลยทุกคนเขาก็เลยเอา คนก็เลยคิดว่าสิเอาอันหย่อมมาเอาหย่อมมันกระแสบจัดหย่อมมันก็เลยหลายนะ เอาหย่อม มากินหย่อมมัน แสบกว่าอีก มันก็แสบคือกันพี่น้อง ง่ายได้ด้วย ตัวอะไรนะ มีหลายแล้วนะ ตอนแรกก็ใส่บักเผ็ด ใส่มะเผ็ดสุกนำทุกคนมันจะแซ่บเนาะ สุกกับมะเผ็ดห้าวปนกัน โอ้ยกินเผ็ดหลายก็แซ่บท้องแต่ก็เยอะทุกคนเลย เป็นกระเพาะแสบท้องยาวๆแต่ละมือแต่ละเวน เผ็ดนะเผ็ดบ่ได้ได้ทุกคนแต่ว่ามัก คนก็มาเผ็ดห้าวจังน้อย ลงไป ซื้อหานหมูปะกะบางทีเป็ดบางทีบ่เป็ดกับที่ใส่ปะนี้ว่า ใส่น้ำตาลลงไป น้ำตาลจะเป็นแบบนี้เหรอ คน ที่นี่น้ำตาลมันมีหมดเนาะทุกคน น้ำตาล ใส่แป้งโน่บัดนี้ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยนะคะ พอแล้ว ใส่เกลือจักน้อยหนึ่งเพื่อความเค็มนะคะเราชอบกินเค็มมาก ตามบัดนี้ ตำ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  มะนาวก็จะมีสองแบบนะคะทุกคนแม่แล้วล่ะ นี่ทุกคนหามะฮุงมาแล้วแล้วก็ เราได้ผักขิงมานำทุกคน ว้าว ได้ผักขิงมา ปาดมะนาวใส่กันเลยเนาะ บ่มีมาเล่นทุกคน มาสองแบบ มาปลาแดกกันโอ้ปลาแดกกันมาคักกันรอ ปลาแดกนี่เลยบอกเป็นปลาแดกปู ปลาแดกนี่แหละแซ่บ เลือกปรุงก็มีทุกคนพร้อมกันเนาะ ลองกินไหม คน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 เลยก็ซิมเบิง ว้าวแซ่บเลยทุกคน ตำเลย ว้ายมีไหนมาหง ตำเลย หกกับสิความมาเนี่ยอ้าว กินเบิ่ง ก็แซ่บอยู่นะ ตักจ้าบัดนี้ ยั่วๆจ้า เราจะไปให้คุณพ่อกินด้วยนะคะ ลงผักอีกรอบนึง ผักขิงโอ้ยสุดยอดมากเลยผักอันนี้ ทุกคน ตอนนี้ก็ได้กินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยทุกคน โอ้ย เกลี้ยงไปเลยนะ นี่ บ่เหลือจักเส้น เอาแซ่บ ซดน้ำนำ อีแม่นะ ถ่ายคลิปอยู่กะจ่ม เขาบอกอยู่ ถ่ายคลิปนะ อย่าจ่ม ทุกคน คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และฝากเป็นกำลังใจให้สายฝนด้วยการบ่กดข้ามโฆษณา และก็ฝากไปติดตามเพจสายฝนสาวภูไทเด้อทุกคน ตอนนี้กำลังสิเปิดสร้างรายได้ใหม่ในเพจสายฝนสาวภูไททุกคน ตอนนี้ผู้ติดตามได้ประมาณ 800 กว่าคนแหละ สิเปิดสร้างรายได้จากเพจแล้วทุกคน ฝากทุกคนไปติดตามให้ฮอด 1,000 คนไวๆทุกคน คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย เอ้า เข้าใจคลิปเลยเหรอ ก่อนกินกล้วย อร่อย คือไก่งวงของเรานะคะ เอ้ย อันนี้ตัวนี้อะไรวะ ไม่ใช่